สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอกดัมซิ่งครับผม อ่ะ วันนี้ก็ย้ายเจ้าวาเลนไทน์ครับ ไปลงหน้างานครับผม อือ ไปลงงานอ่าขุดสาครับ มาดูชายบรรณาจะขึ้นทันเลอร์หน่อย อือ บ้าวบ้าวหัวหน้าบ้าว ย้ายไปลงขุดสาครับ ไม่รู้ว่าที่ตรงไหนนะ นี่ยังไม่รู้เลย เหยียบแล้วนี่ เหยียบแล้วเหยียบขาไว้เลยนี่ <laughs> เออ ขึ้นยากครับ โอ้ กว่าจะขึ้นได้ใช้ปนา <laughs>
โอ้ยจะโดนยาเลยพี่ ทำไม เอาหลังให้มันโดนยางนะ ยางเข้าไป
ตอนนี้ก็ขึ้นเสร็จแล้วครับ ย้ายเจ้าวาเลนไทน์ไปโรงงาน นี่จัดจ้านเลย ลมตัดแล้ว สมชายครับเดี๋ยวเขาจะไปงานอะไรไม่รู้ ที่ไหน เออ ได้ออกงานทุกคันเลยครับ นี่เจ้าวาเลนไทน์เดี๋ยวไปถามสัมภาษณ์ชายวานาเลย เป็นยังไงพี่ขึ้นเมื่อกี้
ขึ้นยาก
ฮะ
ขึ้นยากพี่ตินก็บอกว่า
ทำไมทำไมว่าขึ้นยาก
ยังไม่รู้สูตรก็มันดันไม่ไป
ยังไม่รู้สูตรนะเราพอเรายังไม่ค่อยได้ขึ้นบ่อยไง
นั่นแหละ
ถ้าพี่ลองขับขึ้นบ่อยๆวะพี่รู้เลยแหละ มันจะรู้สูตรเลยเด้เนาะ
นั่นแหละ
อันนี้เรานานๆค่อยขับขึ้นทีเนาะ พี่ชาย
ไม่ถ้ารถถ้ารถแรงมันได้อยู่
พี่ตินเรียก สิบาย
ไปกินข้าว
ผมกินมาแล้วเออ
ไปไปไปคลิปเกียกินข้าว
แล้วไปถ่ายตอนกินข้าวเลย นี่ครับ เดี๋ยวไปส่งเจ้าวาเลนไทน์หน้างานครับ ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงจะแปดโมงแล้วครับผม กินแล้ว น่าจะไปส่งเจ้าวาเลนไทน์เสร็จก็น่าจะไปหา อ่าจานชูครับเห็นพี่ติ๋นว่าอย่างนั้นนะ อู้ รถเลยเหรอ
อาร์ จี วี สองร้อยห้าสิบ โมโต
ป๊าด
เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดู
โมโตโมโต
แปดสองเลยเนี่ยรู้ป่ะ ตัวไอเสียน่ะ
แฝดสองอ่ะพี่
โอ้ สองสูบ
อันนี้เท่าไหร่กี่กี่
สองสูบอ๋อสองสูบเหรอครับ
ราคานี่ไม่ใช่มันตกไปอยู่สองแสนหรอ
อู้
ก็ว่าทำสีนี่หมดสองแสนแล้วน่ะ
อู้สี่อะนะ
ยอดเลยครับ
อืมเขาบอกว่าทำเครื่องหมดไปแล้วสองแสน
อืม อันนี้มันเป็นมือสองว่ะ
มันมีมือเป็นรถนำเข้าพี่
อ๋อรถนำเข้า
ผู้หญิงข้าใครจะเตะ
เอาเอามาจากสั่งมาสั่งมาจากประเทศอะไรอะซูซูกิประเทศอะไรผลิต
ญี่ปุ่นเลยเนาะ
เอาเป็น ญี่ปุ่นใช่ไหมเอาเป็นเซลล์ขายรถหน่อยดิ
นะเซลล์ใครเหรอ
เซลล์ขายหน่อยอ่ะพี่ติน
เรียบว่ะ
ครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะแนะนำนะครับมอเตอร์ไซค์ ยามาฮ่า
ยามาฮ่าที่ไหนล่ะคนละรุ่น
เอ็น จี วี ครับ ยามาฮ่า เอ็น จีวี
<laughs> คนละรุ่น
อ้าวไม่ใช่เหรอ
รุ่นมันรุ่นซูซูกิพูดได้ถูก
ก็ ผมไม่ค่อยถนัดเรื่องเซลล์ขายรถ
โอ้ทำให้
ผมถนัดเรื่องรถแมคโครถ้าเป็นเป็นแมคโครผมก็จะบอก
ไม
อันนี้นะครับเอ่อโกเบโก้รุ่นนี้รุ่นนี้นะครับถ้า
่
อืม
มอเตอร์ไซค์ผมไม่ค่อยถนัด
ขนาดเหมือนกันแหละเป็นเซลล์แล้วขายได้ทุกอย่าง ยกเว้น
อ่ะมาฟังเสียงตอนสตาร์ทครับ
ได้เอาจมูกไปไว้ตรงนู้น
อู้ทีเดียวติดเลยไหม
เบาผิวเลย
ปาด อู้
ต้องต้องไปเปลี่ยนท่อใหม่ให้ท่อมันแบบดุดันกว่านี้หน่อย สวยครับรถคันนี้
อู้สุดจัด สุดจัดเลยครับ
เราต้องแบบทำท่อใหม่นิดหน่อยครับ
ดังไหมพี่
เสียงนิ่มมากเลย
ดังไหม
ตอนแรกผมคิดว่าจะรถมือหนึ่ง
พอตอนเดินเบาเงียบดีเนาะ
เป็นมือสองครับมือสองนำเข้าครับ จะบอกว่ารถไม่มีแล้ว
ได้ดังอีก
โอ้
โง่
อ้าวดับครับรถ แบบว่าหลายปีแล้วไม่ค่อยได้สตาร์ทก็เพิ่ง สตาร์ท
ตัดง่ายเลย
เฮ้ยตัดง่ายอ่ะ
ง่ายครับ เบาวิวเลยเครื่องสองสูบ สตาร์ทเบาวิวเลย
ตั้งนิดหน่อย
ต้องตั้งต้องจูนใหม่
ตัดง่ายมากเลย แล้วตัดง่ายกว่า รถเล็กๆอีกอะ
ง่ายกว่ารถเวฟอีก
ตัดง่ายกว่า
นั่นแหละ
เครื่องมันยังไม่ร้อนหรือเปล่าเลยดับ มัน ล็อกเดินเบาไม่
ประมาณนี้พอดี
อ่ะโอเคครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ